โอ้มันใช่ต้นข้าววะเนี่ย
มามา
ไม่ใช่นะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ ผิดตัวแล้ว เมื่อปล่อยต้นข้าวให้อยู่ในบ้านกับย่าสองคน
มันเล่นกันเล่นอย่างนั้นน่ะ
ดู
ลุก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 โอ้ต้องเอาไดใหญ่มาเป่าเลย
โอ้ มันใช่ต้นข้าววะเนี่ย
โดดโดดมามามา
ไม่ใช่นะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ ผิดตัวแล้ว ผิดตัวแล้ว
เอาแล้วแล้ว
ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ โอ้โหย ไปเลยไปหาพ่อเลย ไปเลย
ไม่เอาแล้วขี้เหร่แล้วไม่มีใครเอาแล้วเฮ้ยขี้เหร่แล้วไม่เอาแล้ว
เฮ้ยไม่เอา เอ้ยไม่เอา ไม่เอา ว้าย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเฮ้ย ว้าย ไม่ไม่นั่งลงนั่งลง
มาล้างมาล้าง
นั่งลง
เร็ว มา
ไปเลย ไม่มีใครเอาหรอกสภาพเนี้ย
ล้างหน้าเนี่ย ล้างหน้าเนี่ยล้างหน้า เฮ้ยเอาไปล้างนะ โอ้ โอ้โหเข้าถึงเนื้อใน
<laughs>
เยิน
แชมพูไหม
ขาหลังขาหลัง
ไม่ย่าหนูไม่ได้พูด
<laughs> เพลินเลย สนุกเลย
ไปเยิน
ไป
ไปเอาไดมาเลยเนี่ย
พ่อมันยังเอาอยู่นะนั่นน่ะย่าเอาไม่อยู่
ฟันหมาก่อน โอ้ย ตายตายเมื่อวานเพิ่งอาบน้ำมา มึงเนี่ย
น้ำใส่ยางน้ำอาปาก
ไง สบายเอ้ย
ยังเข้าไม่ลึกหรอกยังไม่ ยังไม่ถึงชั้นผิวหนังตอบแป๊บเดียว ไป
บอกแล้วว่าอย่าให้มันโดนน้ำเดี๋ยวมันไม่สวย มันจะฟัง
<laughs>
มันจะเล่นนะ บอกว่าปิดปิดปิด
สบายเลย
โอ้ยเราฉีดน้ำไม่ได้ ฮดสบายสบายหรอกต้นไม้ ล้วนไปขุดหลุมกูน่ะ ไปขุดต้นไม้อ่ะ
เธอคณะปลูกให้ใหม่แล้ว
มีคนปลูกให้ใหม่ด้วย
มันกัดไม่ใช่มันเอาดินไปทิ้งด้วย
เอา
เราจะพามาสำรวจหลุมที่ต้นข้าวขุดกันนะคะ ใช่ ยังไม่เท่าไหร่ยังไม่เท่าไหร่ อืม เดี๋ยวจะพา ไปดูหลุมอื่นๆอีก ข้างบนนะคะ ไม่เหลือ อันนี้หลุมเก่าเขานะครับ แล้วก็ อันนี้อีกหนึ่งหลุมนะครับ แล้วดูร่องรอยความเปื้อนของเขานะครับ ถอนต้นวาสนาเลย ถอนจากกระถางในมาเนี่ย ถอนจากดินเลยเหรอเนี่ย นะ ใครเห็นมาดแบบคุณชายคุณสะอาด อย่าได้เชื่อเขานะคะ นี่คือหลักฐาน
ไม่ไหวก่อน มา ขับรถมามาเป่าขนหมาก่อนเจิมรถเลยเนี่ย
<laughs>
ล็อกยังไงนะเนี่ย ตายแน่
สบายเลยดิ
ดูหน้า โอ้ยนอน สำนึกไหม สำนึกไหม หน้าตาละลื่นหน้าตาละลื่น หมดแรงเชียว สนุกเออสนุกครับ สนุก ม่วนหลาย ม่วนแห้ง
ดูหลุมมันเลย
ไหนหลุม
นู่นอ่ะ
ขุดจนไอ้นี่เลย
ไปนอนเป่าเลยยอมรับกรรมซะดีๆ happy ดูหน้า happy เอ้ยไม่เคยไม่เคยได้เล่นขนาดนี้ เอ้ยสนุ
น้อยไปเนาะข้าว
ก มีความสุข
เดินมาว่านึกว่าตัวอะไร
หน้าตาแบบ ฟิน ได้เล่นแบบสุดๆ มันคงนึกในใจอะนะอย่าทิ้งอีกนะอย่าทิ้งอีกนะ สะใจครับ สะใจแห้งเลย
ไว้
ชิมคอยไว้อีกดูดูเด้ ข่อย หันหน้ามานี่ดิ happy หลาย เสย happy ยอมทุกอย่าง ย้ำเสียงละครับ ได้ทั้งเปียกน้ำได้ทั้งขุดหลุมครับ ยามนี้สิเป่าฝนจั่งใดก็ยอมละครับ เอ้ยเอ้าเช้าแล้วบ่
โอ้
เอ้า
ลงมา
เช้าแล้วบ่ ข้อยคือรอแล้วบ่ครับ รอหรือยังครับ อืม กลับไปเบิ่งภาพเมื่อก่อนหน้านี้อีกจักเทื่อเดะ
ไป
อ่ะเราก็มาพ้อมาเบิ่งยามนี้ครับ รอหรือยังครับ เอ้ย
ไป
ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ
นะ
รอหรือยังล่ะ
<laughs> เดี๋ยวไปเล่นน้ำอีกนะ โอ้ทำไมสะบัดใส่คนเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว